วันนี้จะมาทดสอบนะครับ Spark JST ยี่สิบสี่ นะครับ เครื่องจัมป์ที่สามารถจัมป์สตาร์ทรถได้ทุกรุ่นเลยนะฮะตั้งแต่มอเตอร์ไซค์จนถึงสิบล้ออย่างแสนนิ้วนะครับ วันนี้จะมาลองกับรถ Volvo คันนี้ดูนะฮะ ใช้แบต หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์สองลูก ซึ่งตอนนี้ไฟหมดเกลี้ยงเลย นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลยก็ได้ครับ
ไม่ติดนะครับ
ไม่มีไฟเลยนะฮะ ก็ ใช้เครื่องจัมป์สตาร์ท Spark JST ยี่สิบสี่ นะครับ โอเคตอนนี้เราเช็คไฟก่อนนะครับ มีไฟห้าดวงเต็มนะครับตรงนี้ ถ้าเกิดไฟต่ำกว่าสี่ดวงเนี่ย อย่าใช้นะฮะ ทำให้เครื่องทำงานหนักเกินไป โอเค แล้วก็สีดำที่ขั้วลบนะครับ เห็นไฟตรงนี้ติดค้างนะฮะ ก็พร้อมสตาร์ท ถ้าเกิดแบตอ่อนมากๆเนี่ย ไฟอาจจะกระพริบหรือว่าไฟไม่ติดนะครับ ต้องกดปุ่มค้างไว้ แต่ในกรณีนี้แบตยังพอมีไฟเหลืออยู่บ้างนะครับ ก็ติดค้างไว้ได้ ทีนี้ก็ลอง สตาร์ทเครื่องได้เลยครับ เดี๋ยวติดเลยนะ ติดแล้วก็เอาไฟออก เอาเครื่องจัมป์ออกเลยนะครับ นี่ก็เป็นรถหัวลากนะครับ Volvo ขนาด สี่ร้อย แรงม้า นี่คันนะครับ ใช้แบต หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์สองลูก ลองดูว่าจะจัมป์สตาร์ทคันนี้ติดหรือเปล่านะครับ ติดกุญแจดู ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟนะครับ แบตหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ทีนี้ต่อเครื่องจัมป์สตาร์ท Spark JST ยี่สิบสี่ โอเค ไฟเข้าแล้วนะฮะ ทีนี้ลองบิดกุญแจสตาร์ทดู ทีเดียวติดแล้วนะครับ แล้วก็ออก อันนี้ใช้แทนแบต หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์สองลูกนะครับ Spark JST ยี่สิบสี่ ทำไมถึงมีความจำเป็นต้องใช้เครื่อง Jump Start เหรอครับ
เพราะตัวนี้คือหนึ่ง สะดวกสบายนะน้ำหนักเบา นั้นที่จะยกไปหน้าฟีดหรือว่าไปจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะคล่องตัวกว่า
ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดใช้แบตเตอรี่ต้องใช้ทั้งสองลูกนะในการหิ้วก็ดีอ่ะ
ฮะ ฮะ
ต้องใช้ช่างอ่ะสองคนในการยกอ่ะแต่นี่ใช้คนเดียวไปดำเนินการหน้างานได้แล้ว
ฮะ อ๋อ คือแต่ก่อนต้องยกยกแบตแบบนี้ไป
ใช่ใช่ครับ
ฮะ แล้วหน้างานนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่ไหนฮะ
ก็ส่วนหนึ่งก็คือหน้างานอ่ะในคลังที่ปั๊ม
ครับ
อ่าที่รถไปส่งน้ำมันอ่ะนะตัวนี้เกิดปัญหาพวกนี้
ฮะ
อ่าทีไปหน้างานปุ๊บแบตเสื่อมสตาร์ทไม่ติดเนี้ยเราก็
อ๋อ ครับ ครับ
ต้องยกแบบนี้ไป
อ๋อ ต้องยกไป
นี่คือปัญหาต้องใช้ช่างสองคน
ต้องยกไปจากศูนย์ ก็
ใช่ก็คือจากจากเราเนี่ยนะคือจากศูนย์เราไปเนี่ยไปหน้างานเนี่ย
ฮะ อ๋อ
อ่านี่คือปัญหาที่มันจะพบ
ก็ต้องเสียเวลาเป็นกี่ชั่วโมงฮะอย่างนั้นกว่าจะไปถึง
เสียเวลาด้วย อย่างเนี้ยใช้เวลาก็ประมาณไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
ดำเนินการเพราะว่าอยู่อย่างเงี้ยเราเราหิ้วไปปุ๊บมันสะดวกกว่า
ครับ
จบเลย
อืม
ง่าย
อ่า
ในส่วนนี้
ต้องใช้ช่างสองคนด้วย เสียเวลาเป็นสองชั่วโมง
อ่า ใช่นี่คนเดียวจบแล้วทำงาน
นะ อันนี้คนเดียวจบเลย